สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องตาต้า ชาแนลนะครับ วันนี้สิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศที่บ้านสวนของคุณแม่นิลุย ชาแนลนะครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งว่าพากันเฮ็ดหยังแหน่นะครับ
อืม
สวัสดีค่ะ แซ่บบ่ตา
อุ๊ยสวัสดีค่ะ
อ้าวมาไหว้คือนางงามแท้
กำลังสิมุมงามแบบงามเลย
อืม
อืม
ไปฝากหันมาหาแม่ด้วยแม่แห้งแล้วก่อน
เอาคักเนี้ยอันนี้รส
แม่ขออนุญาตแหนเท่ากันบ่
ดูท่านี่รส
น่ากินปิ้งไก่
มาเด้อค่ะมาเด้อค่ะ
ยังนี่แกงเห็ด
ยั่วยั่ว นี่ละอาหารคนหิวแม่นบ่ซื้อบ่ซื้ออย่าง
หมูเส้น ตำบักหุ่ง
สวัสดีค่ะ มาเด้อกินข้าวพี่น้อง ตำบักหุ่งป้า อ๋อมันคืออย่างนั้น
สมัครว่าไปจะสวัสดีงามๆอ๋อมาแล้วบ่
เอา <laughs> อะไรตา
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ตาต้าชาแนลนะคะ
เปิดท้องหายละหนึ่ง
เอาแค่นี้คือเบียร์ปาก
เอามางามเถอะ
เป็นกระหอบกระหอบรถแม่
เอาบ่ สวัสดี FC ตาต้าชาแนลนะคะ วันนี้เราก็จะมากินข้าวยั่วๆค่ะ
อืม
ไม่กินใช่ไหมเนี่ย
แบบเลย
พี่น้องมานี่ สิบอกจะมาฟัง
ว่ายังแม่
บางหันไปซื้อกับข้าวเนาะ
แม่แกงอยู่
ไปซื้อแล้วก็ไปซื้อเนื้อย่าง จอดให้ลูกสาวลงหาแพรรี่เบาต่อ
อืมเรารถ
ฮะ ไม่ต้องก่อน
ไม่อยากว่าเรียกว่าขายน้อง
เบาแน่ เบาแน่หน่อยๆ
ดูรถพี่กันอ่ะ
จอดลูกสาวลงไปซื้อเนื้อย่าง บ้านพอดีรถก็เจ้าขั้นข้างหน้ามันเลื่อนเนาะข้อยก็เลยเลื่อนไปจอดแทนเขาเจ้าเพราะว่าเขาจอดอยู่นอก บ้านมีรถเก๋งคันสีขาวปื๊ดปุ๊บมาจอดคนละยี่ห้อคนละทรงเลยจ้ากับรถข่อย
จิตจิก็เพียนอ่ะพี่
ซิตี้กับ HRV พี่น้องเอ้ยบ้านสาวตาตาเพิ่นก็ซื้อเนื้อย่างแล้วเพิ่นย่างวับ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 มาขอยเบิ่งกระจกเอาแพรรี่ตาตาขึ้นไปรถคันนั้นใช่ป่ะมาแม่นสิย่างโค้งไปพุ่นละสิโค้งมาคันนี้นะพี่น้อง
ไปเปิดไปกลุ่มเปิดดักรถเขา
ไปกลุ่มเปิดดากรถเขา
มันสัวคักสัวเนี่ย
เปิดขึ้นจนว่าก็เปิดกระจกห้องน้ำกับท่านพี่น้องเอ้ย
เปิดรถเขาแห้งล่ะ
มันนะมันบ่ได้แนมรถ ว่ายางมาเปิดถึงขั้นขาวๆกลุ่มกดดากรถครับบัดนี้เอ้ามันคือเปิดบ่ออกวะ
นี่เห็นขาวๆอะไรมันคือขึ้นขนาดอีบ้า
มันคือเปิดบ่ได้ เปิดปึ๊บ
มันก็มาใส่รถปฏิตึงนั่น
เออ เปิดออกมาปึ๊บกับข้าวบ่มีเอ้ามันแม่นบ่ล่ะกัน ได้ยินแต่เสียงเอิ้น
บีบแต่ใส่จังอันนั้นแม่นบ่
ห้องเอิญเหรอ
ได้ยินแต่เสียงเอิ้นได้ยินแต่เสียงอีแม่เอิ้น หันงอกไปเอารถอยู่พุ่น
หันงวก
หันมา
จนไม่แน่นั่นเปิดกระจกมันแนมหน้าแบบงง
หันงวกไป
ก็จะเพิ่นมาเป็นอย่างละหาม
อืม ก็จะเอาหมูกระทะมาส่งแล้วเนาะ
ยังแต่สิเขาสิเอาปืนยิง
งงแล้ว
เลย
ได้นั่นแล้วก็สิคือว่า เขาหิวหมูกระทะมาส่งซอยบ้านนะ
อืม
ก่อนเราสิเปิดให้เด้
อืม
เดี๋ยวอีหานมันงัดรถกูละ
อะไรกลุ่มกดอยู่
คันสิด่าว่าลูก
ก็เป็นยังไง
คันสิว่าลูกโง่ก็ จักสิว่าจั่งใดพี่น้องก็สิว่าด่ากันเลยบ่อยากเว้า
ไงเขาเอินได้แล้วไหม
ตัวยังบอกอยู่
ฮะ
ไงเขาเอินได้แล้วเนี่ย
เอาบ่
อืม เอาบอกหอยเขาหน่วยใหญ่จ้ะ
เอาลูก เละ
ปิดหน้าจอ
อืม
ออกจนจบอย่างนี้มันผิด
บ่มีหรอก
เอามาที่บ้าน
ไม่ได้เหมือนกัน
โอ้ย
อืม
ยังไงเลย กระดูก
ยำหิน
เฮ้ยยำหินเหรอ
ดังคั่วก็มั้ง
อันนี้มาปรุงได้บ่
อืม
กินให้เบิดด้วยนี่
ร้านเขาแซ่บไปแล้วดิ
ใช่ไหมล่ะ
จาก
ไม่ได้ปรุงเลย
อยากได้สองถุงแต่ถุงเดียวนี่กินบ่เบิดอยู่
ตอนหิวแล้วย่า
อืม
นี่เดี๋ยวบ่ค่อยกินข้าวเจ้าเนาะ
อืม
ไม่กินแต่ข้าวเหนียว
เออมาก
อยู่อุบลกินแต่ข้าวเหนียวครับ
ไม่ใช่ก็
อุบลข้างบน
บ้านไผ
น้าบ้าวอยู่อุบล เขากินแต่ข้าวเหนียว
แล้วตอนเราบ่ค่อยมักนะข้าวเหนียวโอนข้าวเจ้าอันนี้เราก็บ่อุ่นท้อง
ข้าวเจ้าตัวมันแซ่บ
เอาเขาไม่พี่น้องรู้บ่นบ่
อ่า
ผัวหรือเปล่า
อันนี้ ผัวน้าสาว
อืมงูป่ะครับ
เขาเอิ้นน้าบ่าวตัวแม่นบ่
อืม
ก็มีพี่มีน้องอยู่คนบ่
เอ้า อันนั้นมันคนเถื่อน
มีตัวนะ
อืม
รวบจบอยู่ข้างกำแพงเลยเพื่อน
อืม อ๋อ อืม
ไปบ่ได้บ่
กำแพง กำแพงคือหยัง หมาว่ะ
แบ่งวัด
อืม
ไม่เยาก็ได้เยี่ยมพระภาพอยู่นี่เด้
<laughs> โอ้
ไปจังเข้าใจยากนี่แล้วมึง
อ้าว
เออเข้าใจยากว่าหนึ่งจั่งใดดอก
อืม
คืองอนให้ผัวก็เลยเข้าใจง่าย
อ๋อ
แล้วก็จะเป็นเรื่องงอนให้ผัว
ผู้หนึ่งงอนก่อนน่ะมันเลยบ่ได้งอนไง
มาเลย
ชิงงอนกันบ่
งอนอะไรกันนะ
<laughs>
มีว่า
เรื่องจังหัว
บริเหตุการณ์บ้านดนบ่
อื
อืม
ม
นั่นล่ะบ่ร้องเพลงร้องหยัง
เออ
ร้องเพลงเพี้ยนเนาะ
อืม
นักร้องที่เสียงเพี้ยนแบบ
อืม
ได้แค่
ไปจังว่าอยู่เขาเจ้าบ่จ้างเอาไปบ่ให้ไปเป็นเรียนให้
ถ้าลีร้องเพลงอยู่บ่
อืมบ่ ลองอยู่เฮ็ดนักกินพร้อม
แบบใด
อ๋อ ลองเพลงข้าวตำแจ่ว
เอา
อืม
โอ้ยบ่สู้บ่นี่คือแดงๆ
เคยอยู่บ่
บ่
เออกินแต่หนังมันอ่ะนะมันกินมาได้
ตาตาร้องเพลงอยู่บ่
นะฮอมาบ่ซื้อใหม่
บ่ลองจ้า
เอาเยอะเอาเอาหนังมัน
ต่อแลแล้วเนาะ ปลอมละหนึ่ง
เอาบ่ลองเพลงเป็นแดนเซอร์แม่
โอ้ย
นี่กินได้ด้วยเนื้อมัน
กูบอกชัดๆบ่
มาเป็นทางจ้าการตัด
โอ้ยเดี๋ยวว่าคำตัดมึงบ่ตัดแล้วแหละ
อืม
แต่ต้นยังมาปลูกอ่ะ หลานสาวเพิ่นเอาต้นไม้มาปลูก
ปลาแดกเป็นจังเข้มๆนัวๆอยู่เลย
ยังก่อน
ปลาแดกวะ
นัวบ่มึง
ปลาแดกเข้มๆดีอยู่
เอาง่วงผู้ใดพอ
ผู้ใดนั่น
เอาขึ้นมาตัวเดียว
ไปเลยเดี๋ยวมันมัน
มึงทายเริ่มหยามมึงบ่มาน้ำหมู
แกงเห็ดเห็ดขอนบ่
อืม พี่แซ่บเนาะเส้นนี้เนาะ
อืมฟังเสียงหัวเบิด
เอาไหมดูคอยจังรอบดู
ออกดังเลยเนาะ ออกดังทะเลออกมา
พี่น้องแล้วก็แม่จูบักหอย เจียงสดน้ำ เอาเขาก็จังปั่นเขาปั่นเขาก็จังล่นออกเลย
เขาพ้นคำแล้วคนจิตตก
ยังนอกพอก็ผิดได้
บักบวบ
เฮ็ดเด้
อันนั้นเป็น
สิเป็นลม เสียเงินหลาย
เดี๋ยวกิบอีปอบ
ผู้ใดเสียเงินหลาย
ฉัน
โอ้นั่นจะกระไดเงินนะเจ้า
อืม
เสียเงิน600,000พี่น้องเอ้ย
ซื้อผัวอีกแล้วบ่
อ๋อ
ซื้อรถ
ซื้อรถให้ผัว ซื้อผัวได้นั่นมาได้เกียรติเมียก็สิขี่รถไถแล้วเมียบ้าน
โอ้ยเพอเวอร์เพอเวอร์มันอ่ะ
อืม
บุญไทยอยู่เบิ่นๆบ่
หน้าแข้งจัดไปแล้วก็เย็น
ไอ้ยังไง ล่องของไหม
เสียบท้องได้มันยับจำเกียรติก็ดีแท้
เอ้า